สวัสดีค่ะ พบกับแนทนะคะ จากช่อง Natty ที พี แอล นะคะ วันนี้ค่ะอยู่กับรถ Pajero Sport ค่ะ วันนี้นะคะพี่ Pajero Sport คันนี้มาทำอะไรกันบ้างนะคะหนึ่งเลยค่ะ พี่เขามาเปลี่ยนเบรกเริ่มจากที่เปลี่ยนเบรกก่อนเลยนะคะ วันนี้เลือกใช้เป็นเบรก Nexter นะคะ ตัวกล่องเขียวนะคะ เปลี่ยนในด้านหลังนะคะแล้วก็ทำการเปลี่ยนโช้คหน้าหลังค่ะ ก็จะเป็นโช้ค Attack Force นะคะ ตัว เอ แซด ไนน์ นะคะ ที่สามารถปรับความนุ่มหนึบได้ทั้งหมด เก้า ระดับเลยนะคะ จะเป็นโช้คในกระบอกสีครีมนะคะ แล้วก็เป็นยางสีเขียวนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะทำการเปลี่ยนยางมิชลินค่ะ มิชลิน Primacy เอส ยู วี Plus นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Plus ตัวใหม่ล่าสุดแล้วนะคะ เปลี่ยนในไซส์ สองหกห้าทับหกสิบ สิบแปด นะคะ ตัวนี้เป็นลายใหม่ เอส ยู วี Plus ไม่ใช่ เอส ยู วี ธรรมดาแล้วนะคะ ร่องรีดน้ำดีมาก ระยะการเบรกดี เขามีการผสมตัวซิลิก้าเข้าไปเพิ่มเติมนะคะ เปลี่ยนทั้งหมด สี่ เส้นนะคะ feeling คือรับรองเลยว่านุ่มแล้วก็เหมาะกับรถสไตล์ พี พี วี แบบนี้แน่นอนเลยนะคะ ที่สุดแล้วก็คือต้องเป็นมิชลิน นุ่มเงียบรีดน้ำดี ระยะการเบรกดีขึ้นทั้งทางเปียกและทางแห้งนะคะ ยางแบบ Stability Grip นะคะ ที่ออกแบบมาเนี่ยให้มีความแข็งแกร่งและมีคุณสมบัติในการรีดน้ำได้สูงเนี่ยทำงานร่วมกับบล็อกดอกยางที่ตัดมุมนะคะ ช่วยปกป้องบล็อกดอกยางจากการสูญเสียหน้ายางหน้าสัมผัสในขณะขับขี่ด้วย อายุงานการใช้งานที่ยาวนานเลยนะคะ เพราะว่ามันมีโครงสร้างแบบแม็กทัชที่เข้ามาช่วยให้ยางคงพื้นที่สัมผัสถนนไว้ได้มากที่สุดและกระจายแรงได้อย่างสมดุลเลยค่ะ ตัวนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครชอบยางที่เป็นสไตล์นุ่มเงียบร่องดอกยางลึกนะคะ ก็ขอแนะนำเป็นตัว Michelin Primacy เอส ยู วี เอาไว้เลยนะคะ และถ้าเกิดว่าเติมลมกับลมไนโตรเข้าไปก็ยิ่งเสริมประสิทธิภาพในการใช้งานที่นุ่ม เพราะว่าลมไนโตรก็คือเป็นลมที่เบานะคะ แล้วก็เกิดการสะสมความร้อนน้อยด้วยนะคะ ยังไงก็ขอฝากเอาไว้ค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากใช้ยางมิชลินก็ติดต่อที่ร้าน Siam TPL Maxshop ได้เช่นกันนะคะ ส่งงานค่ะ คันนี้นะคะ Mitsu Pajero Sport นะคะ All New Pajero Sport นะคะ มาทำการเปลี่ยนเบรกค่ะ เปลี่ยนเบรกหลังกับเรานะคะ จะเป็น Nexter นะคะ ตัวกล่องเขียวนะคะ ราคาโปรโมชั่นสุดแสนพิเศษกับพี่ๆสมาชิกนะคะ แล้วก็มาทำการเปลี่ยนยางค่ะ พอได้รอบถึงการเปลี่ยนยางได้ระยะทางแล้วนะคะ ก็มาเปลี่ยนยางเป็น Michelin Primacy เอส ยู วี นะคะ ตัวนี้มี Plus ด้วยนะคะ ไซส์ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ค่ะ ลายดอกยางนะคะสำหรับสายนุ่มเงียบชอบความนุ่มเงียบในชีวิตประจำวันมากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญนะ ถ้าใส่ลมไนโตรเจนไป โอ้โห ยิ่งโคตรนุ่มเลยตัวนี้บอกเลย แล้วก็ระยะเบรกดี ดอกยางลึกเป็นพิเศษ รีดน้ำดียางแบบนิ่มม มากๆตัวนี้นะคะ treadwear อยู่ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ แล้วก็ Traction A Temperature A ค่ะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนโช้คค่ะ Attack Force ค่ะ เอ แซด ไนน์ นะคะ สามารถปรับความนุ่มหนึบได้ทั้งหมด เก้า ระดับค่ะ เดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันเลยว่า Feeling มันจะเป็นยังไง แต่ว่ารับรองว่ามันมีความนุ่มหนึบเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคเข้าโค้งก็ยังอันนี้อยู่
เข้าโค้งทำได้ดีเนาะระยะคือถ้าเกิดว่าเวลาเข้าโค้งใช้ความเร็วอ่ะแล้วเบรกหน้าไม่ทิ่มก็คือโช้คทำงานได้ดี
โอเคช่วงรอยต่อสะพานก็อันนี้ดี
เก็บเรียบดี
ครับ
รอยต่อสะพานเก็บเรียบเข้าโค้งได้ดีหนึบขึ้นใช้ความเร็วก็คือขับได้มั่นใจมากขึ้นนะคะ